กรมการพัฒนาชุมชน โดยศูนย์สารสนเทศ เพื่อการพัฒนาชุมชน ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการพัฒนาชุมชนดิจิทัล 4.0 ประจำปี 2567 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมีการพัฒนาการบริหารจัดการและการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างต่อเนื่อง คัดเลือกและเชิดชูเกียรติสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดที่มีผลการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศดีเด่น สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร ภายใต้การนำของนางสาวประดับชูดำพัฒนาการจังหวัดชุมพรมอบหมายให้ นางสาววัฒนามหาแก้ว ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน และนักวิชาการกลุ่มงานร่วมกันขับเคลื่อนโครงการพัฒนาชุมชนดิจิทัล 4.0 ประจำปี 2567 ระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน จำนวน 5 ด้านได้แก่ 1. ด้านการพัฒนาบุคลากร 2. ด้านการบริหารจัดการข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชน 3. ด้านการบริหารระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ 4. ด้านการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากข้อมูล และ 5. ด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยเริ่มจากประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจแก่บุคลากรของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอ และได้ริเริ่มโครงการ พัฒนาคนพัฒนางานเปลี่ยนผ่านสู่ความสำเร็จ เพื่อการพัฒนาองค์กรให้ทันสมัย มีสมรรถนะสูง บุคลากร มีอุดมการณ์และเชี่ยวชาญในงานพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร ได้ส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนเข้าศึกษาเรียนรู้รายวิชาความมั่นคงปลอดภัยบนอินเทอร์เน็ต และการปฏิบัติตนสำหรับข้าราชการยุคดิจิทัลของสำนักงานกพ.พร้อมทั้งส่งหลักฐานใบประกาศนียบัตรผลสำเร็จรายวิชาผ่าน Google Form การเข้าร่วมอบรมความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของกรมการพัฒนาชุมชน อาทิเช่น การใช้งานระบบรักษาความปลอดภัยคอมพิวเตอร์แม่ข่ายและลูกข่าย การประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจการบริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศ และอบรมสร้างความตระหนักรู้เท่าทันภัยคุกคามและอาชญากรรมไซเบอร์ การจัดประชุมออนไลน์ผ่านโปรแกรม WebEx เดือนละ 2 ครั้ง โดยกำหนดแผนปฏิบัติการ และประสานความร่วมมือกับทุกกลุ่มงานได้แก่ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน การเบิกจ่ายงบประมาณกิจกรรมตามยุทธศาสตร์กรม และงบบริหาร การขับเคลื่อนการขจัดความยากจน การจัดทำแผนพัฒนาตำบล กองทุนชุมชน คลิกชุมชน ระบบบริหารงบประมาณ การใช้เครื่องมือสารสนเทศการพัฒนาชุมชน และกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพรมีการติดตามสนับสนุนงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอทั้งในระบบออฟไลน์และออนไลน์ ได้แก่ การติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสคอมพิวเตอร์ การสำรวจข้อมูลเครื่องคอมพิวเตอร์ การตรวจสอบสิทธิผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต รวมทั้งสนับสนุนการติดตั้งโปรแกรมจปฐ.
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร ได้มีการปรับปรุงพัฒนาเว็บไซต์ของสำนักงานให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ ทั้งในด้านโครงสร้างบุคลากร ข้อมูลข่าวสาร ระบบรายงาน ประกาศ แบบฟอร์ม คู่มือ และการเผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้แก่ การจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการขับเคลื่อนแพลตฟอร์มดิจิทัลคลิกชุมชน มีการอบรมการใช้เครื่องมือสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาชุมชนให้แก่บุคลากร ได้แก่ โปรแกรมจปฐ โปรแกรม CIA การใช้แพลตฟอร์มคลิกชุมชน ระบบบริหารจัดการข้อมูลกลาง พร้อมทั้งจัดทำสื่อนำเสนออธิบายขั้นตอน และวิธีการใช้งาน ตลอดจนได้มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาต่อยอดนวัตกรรม โดยพัฒนาเป็นระบบรายงานติดตามโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนจังหวัดชุมพร และสรุปผลการติดตามแบบเรียลไทม์ จากการขับเคลื่อนโครงการพัฒนาชุมชนดิจิทัล 4.0 ตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา ส่งผลให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร ได้รับการคัดเลือกเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดที่มีผลการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมเงินรางวัล 10,000 บาท อีกทั้งยังส่งผลให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชุมพร ได้รับรางวัลโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด ระดับดีเด่น เป็นปีที่ 2 และได้รับโล่เชิดชูเกียรติองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นต่อเนื่อง 2 ปีซ้อน